สดๆเลยค่ะ
เตรียมหม้อ
คุณยายเพิ่นจะต้มกินกับแจ่ว วันนี้เราได้หน่อไม้มาด้วยค่ะ หน่อใหญ่มากเลยค่ะมื้อนี้สิมาปอกกินกับ สิมาต้ม แล้วก็ตำแจ่วปลาแดก หน่อใหญ่มาก คุณยายกำลังสิปอก ขาวจุกดวกขนาดเลยค่ะ พอนี่แล้วเราก็จะไปต้มค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้หลายขนาด สดๆเลยนะคะ หน่อไม้ของเรา สดมาก ดังไฟแล้วค่ะ สิต้มเตาถ่าน เอาลงไปแล้ว น้ำต้องใส่อีกยาย เห็นไหมคะ เป็นตาแซบบอกค่ะ ต้มหน่อไม้สดของเรา หน่อไม้เขา เป็นตาแซบแบบสุดๆ กินกับแจ่วค่ะ ตำแจ่วมะเขือดิบ ปลาแดกนัวๆ ปลาแดกต่อน เผ็ดดิบเด้อค่ะ อันนี้ สิกินกับต้มหน่อไม้ โอ้ กลิ่นปลาแดกสุดยอดอีหลี ปลาแดกต่อนเด้อค่ะนี่ เบิ่งคักๆเลย โอ้ย ยวกยวกเหยาะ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  เสร็จแล้วค่ะ แจ่วบานๆเฮา โอ้ย เหลือใส่ผงวิเศษเลยเนาะ ผงซากแล้ว โคลนโคเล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  เอาตักออกมาเลยค่ะ แจ่วเฮาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำลงไป กินกับหน่อไม้ต้ม
แต่สิฮ้อนท้องเนาะ
เออ หน่อไม้ก็กำลังต้มอยู่ค่ะ ต้มหน่อไม้
ใส่
ถ้ามันจืดพุ้นละค่ะบัดนี้